กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด follow ใน TikTok กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM k i ด s Chat กันแล้วนะคะสําหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะและใครคะ่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกคะ่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะชื่อผู้ใช้อีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมตีข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะไม่จําเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะหรือสมัครผ่าน G m a i l ค่ะก็สามารถคลียข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วคิเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะและนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราจะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะอยู่กับ Tik t o k ค่ะแล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะบริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่เราต้องการได้เลยนะลองอ่านดูได้เลยนะคะความเร็วกับเรนราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Tik t o k ของเรานะคะเปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยค่ะแล้วกดคัดลอกลิงก์ด้าน น,นำมาใส่แถบเลยแล้วก็ใส่ปริมาณค่ะวันนี้ก็จะเพิ่ม100รอคนนะคะข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่าาทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสําหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอค่ะสําหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะจะมีทั้งหมด5ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน qr code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ำหนบาทค่ะสูงสุดไม่เกิน1นึ่งแสนบาทต่อครั้งมาเติมหนึ่งพันบาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก2%ค่ะเราก็มาใส่จํานวนเงินตรงนี้ค่ะแล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถบันทึกไปแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะคะช่องทางต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะแล้วก็สามารถคี่คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะแล้วก็ดําเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําสลิปของเรานะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอ่งเปา wallet น,นะคะก็สามารถดําเนินการในแอปอ่งเปล wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําลิงก์นะคะจากแอปอ่างเปล wallet ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อมา ก็ะจะเป็นชิลเพย์นะคะการเติมคันต่ำ20บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน1,000บาทต่อครั้งมาเติม500บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีกน5%ะคะ่ะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะอยากสแกนจ่ายหรือผ่านทูมอน,นี่วอลเล็ตหรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ให้เลือกนะคะแล้วก็มีตู้บนเติมด้วยค่ะอันสุดท้ายค่ะก็ะจะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนขวามือตรงนี้ค่ะะะกก็็จเปนปนรวัติ เติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหรัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทาการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตัวนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กําลังดําเนินการอยู่นั่นเองนะสําหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือย,ยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกคําสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะพบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพค่ะก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นํารูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก5%ด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ t ิกตอกของ เรากันนะคะไปดูยอดผู้ติดตามของเรากันเนาะตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามหรือยอด Follow นะคะก็อยู่ที่47คนนะคะเดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากเมื่อกี้มีแค่47คนเนาะผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็น228คนกันเลยนะคะก็ถือว่าดําเนินการไวมากๆเลยเนาะเราสั่งซื้อไปเมื่อกี้นะคะยังไม่ถึง5นาทีเลยนะก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะก็หากยอดเกินไปเนาะก็ไม่ตรงตกใจไปค่ะทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยนะคะเขาชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ k m มม k ิดชีเฮดค่ะเป็น เว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสําหรับวันนี้ใครสนใจนะคะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผู้ผิดประกันได้ไปเนาะก็ขอภัยไว้ในที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสําหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ